สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่อง iPok ได้มีโอกาสมาที่เซียร์รังสิตครับผ่านมาก็เจอเขาจัดงานแสดงเต็นท์ครับมีทั้งเต็นท์ top roof เต็นท์ on ground ครับโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเข้าไปชมกันหน่อยแล้วครับเขาจัดแสดงถึงวันที่ 9 ตุลาคมนี้ครับเป็นวันสุดท้ายแล้วโอ้ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่อง iPok จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้มีโอกาสมาที่เซียร์รังสิตก็จะได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ งานเขาก็จัดแสดงอยู่ที่ชั้น 2 นะครับลานกิจกรรมนะครับตัวที่เรามาเจอกันนี่ก็ครับเป็นเนต้าวีครับโอ้โห ติดตั้งเต็นท์ top roof ครับ รถไฟฟ้าก็สามารถติดตั้งเต็นท์ top roof ได้นะครับ เป็นไงครับสวยงามครับ เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูกันว่ามีราคาเท่าไหร่กัน เนี่ยครับ Summit Explorer เนี่ยครับมีบันไดข้างด้วยครับสามารถ เดินขึ้นไปข้างบนได้นี่เต็นท์น่าจะประมาณขนาดนอนได้2คนได้เลยครับสบายๆครับ เพื่อนๆถ้ามีแบบคู่รักหนุ่มสาวนี่ กางเต็นท์แคมปิ้งสบายครับรถไฟฟ้า ก็สามารถติดตั้งตัวนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเนต้าวีครับเดี๋ยวผม ดูไกลๆนี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สบายเลยครับ อันนี้ก็เป็นรถออฟโรดนะครับรถออฟโรดนี่ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลย อันนี้สนนราคาเขาก็อยู่ที่ประมาณ 53,000 ครับโอ้โหราคานี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ พอได้พอได้ นี่ครับมีบันไดข้างขึ้นไปทางนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ ต่างๆนะครับ 49,000 39,000 ครับอุปกรณ์เสริมนะครับ เนี่ยครับ นี่อันนี้จะเป็นรุ่นของเขาครับ V2 Pro ครับ ขนาด 2-3 คนครับน้ำหนัก 79 กิโลกรัมนี่ครับสามารถ ไปติดตั้งกับรถอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นรถรักของเรา เดี๋ยวผมก็จะ ไปดูตัวอื่นกันพยายามแผนกล้องให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับว่า ในงานเขามีเต็นท์รุ่นใดมาเสนอบ้าง มีหลากหลายเลยครับอันนี้จะเป็นเคสแข็งนะครับ เคสแข็ง เป็นแบบเคสแข็งก็กางง่ายเลยครับปลดล็อกมามันก็จะเด้งขึ้นมาโดยออโต้เลยนะครับโหอันนี้เราก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับโหอันนี้จะเป็น2ชั้นเลยครับ อันนี้ติดกระบะหลังครับเดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูดิว่ามันเป็นลักษณะเป็นยังไง อันนี้ก็สวยดีนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์มีพวกไอ้ซิงค์มีเตาไฟฟ้ามีเตาไม่ใช่ไฟฟ้าเตาแก๊สครับพูดผิดครับขอโทษครับอันนี้ชุดหนึ่ง 12,900 ครับโอ้โหอันนี้เป็นแบบชุดครัวครับครบชุดเลยครับ 12,900 สายแคมปิ้งต้องมีครับถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วต้องมีครับโหอันนี้สวยเลยครับเนี่ยโหข้างในนี่จะทำเป็นบิวเป็นแบบ มีงานไม้ด้วยนะครับเนี่ย โหอันนี้น่าจะแบบ fix เลยป่ะครับเนี่ย โหอันนี้สวยนะครับนะเป็น2ชั้นนะครับ Safari Cruiser ครับโอ้โห มาพร้อมกับตัวควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรลครับมาพร้อมม่านด้านข้าง360องศาครับโอ้โหพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างเลยครับ อันนี้แบบจัดเต็มจริงๆครับเพื่อนๆสวยงามครับ วันนี้ผมจะมาดูด้านข้างครับ อันนี้สำหรับกระบะหลังครับสามารถนำมาติดตั้งได้เลยครับ สวยงามจริงๆครับเป็น2ชั้นพื้นที่ได้แบบ ได้ทั้งชั้น1ชั้น2โห เจ๋งครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมองไปดูโอ้อันนี้เป็นแบบ ชุดลากจูงครับ อันนี้ก็ไว้แบบ ไม่ต้องไอ้อะไรอะ มาถึงแบบปุ๊บปั๊บ เพื่อนนัดปุ๊บไปเลยครับลากไปเลยครับอย่างเงี้ย โหข้างบนนี่กว้างอะ โหข้างบนนี่นอนได้หลายคนเลยฮะกว้างมาก โหอันนี้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวผมลองวนๆดู นี่ครับ trailer truck โอ้โห สวยงามครับข้างใน อันนี้ราคาครับราคา 520,000 ครับโอ้โหราคานี้ เอาเรื่อง โหนี่มีตัว ชาร์จแน่นเลยนะฮะตัวชาร์จไฟ ข้างในนี่เขาจัดเต็มจริงครับ มีซิงค์มี โต๊ะพับได้น่าจะปรับเป็นเตียงได้นะฮะโหนี่ครับจุดจ่ายไฟโหนี่พร้อมเลยครับ 520,000 ข้างบนนี้ก็เป็นที่นอน โหข้างบนมีที่ดูดอากาศด้วยครับโอ้โหอันนี้แบบ เต็มครับแจ่ม แจ่มมี หน้าต่าง โหนี้ครบเลยนะฮะ เด็ดครับเด็ดนี่เด็ด 520,000โหเป็น ครบชุดพร้อมชุดลากนี่เลยนะฮะ แจ่มครับแจ่ม ไงครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวนี้วงการแคมป์ไปไกลไปไวมากเลยฮะอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูก่อน โห อันนี้ก็มีครบเลยครับโหมีทั้งเตียงมีทั้งซิงค์มีห้องน้ำด้วยนะครับโอ้โห ครบครับ เพื่อนๆถ้ามีรถกระบะอย่างนี้ซื้ออย่างนี้ไปติดก็สะดวกเลยนะครับ อุปกรณ์พร้อมเที่ยวครับอุปกรณ์พร้อมเที่ยว เนี่ยฮะ ผมก็แพน ไปกว้างๆเผื่อเพื่อนๆจะได้ เห็น อลังการ อลังการงานสร้าง อ๋อนี่ชุดควบคุมไฟครับ220โวลต์โอ้โห สบายเลยอย่างงี้นี่ครับ ชุด จ่ายไฟ โหข้างในยังสวยอ่ะ อันนี้ 680,000 บาท ข้างในนี่นึกว่าโรงแรม โห บิวสวยมากคันนี้ คันนี้สวยโอ้นี่ห้องน้ำตรงนี้เลยครับโอ้เปิดมาเจอห้องน้ำผมมีซิงค์ล้างมือตรงนี้เลยอ่ะโอ้สะดวก ข้างบนนั้นเป็นเตียงนอนแน่นอน นี่ฮะอันนี้มีชุดควบคุมไฟ220โวลต์ ไฟบ้านเราเนี่ยใช้ได้เลย อลังการครับ กล่องนั้นน่าจะเป็นตู้เย็นป่ะไม่แน่ใจเดาน่าจะเป็นตู้เย็น นี่ก็สวยนะฮะ 680,000ใช่ไหม สวยอะ <laughs> โอ้ อันนี้เรามีรถกระบะนี่เรายกติดงี้ไปได้เลยฮะ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องตัดดัดแปลงอะไร ของเดิมๆติดตั้งแบบนี้เข้าไปได้เลย โอ้ 680,000ราคาเอาเรื่องอยู่นะบ้านเหมือนบ้านน็อกดาวน์ดีๆนี่เอง แถมแต่มันดีที่ว่ามันเคลื่อนที่ไปกับเราได้ไง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นเต็นท์ soft ครับแบบว่าแบบนี้ก็น่าจะถูกลงมาหน่อย เป็นเต็นท์ top roof นี่ราคาผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ ไม่เห็นเขาติดราคา แต่นี้ก็นอนได้2คน3คน4คนก็นอนได้เนี่ยอย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างนี้อลังการโอ้โห อย่างนี้น่าจะนี้มั่นใจฮะลมอะไรแข็งแรง เนี่ยฮะเขามีหลากหลายรุ่นนะฮะมี2ชั้น มีชั้นเดียว มีแบบชุดหัวลาก เดี๋ยวนี้วงการเต็นท์นี่ไปไกลมากฮะสะดวก อย่างรถไฟฟ้าคันเล็กๆนี่ก็ติดได้ฮะ2คน 2คนตามอุทยานนี่สบายเลย เดี๋ยวนี้ คนนิยมแบบ แคมปิ้งอย่างเงี้ยเยอะฮะ อันนี้เราก็อันนี้น่าจะเป็น เหมือนชุดไอเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหม อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย 3,000 กว่าบาท จาก 4,000 กว่า เผื่อไว้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ก็ได้ เนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นเคสแข็งอันนี้เราก็เดินผ่านมาแล้วผมจะเดินเข้าไปดูข้างในว่าเขามีอะไรอ๋อนี่เป็นชุดแบบว่าเขาทำไว้ ให้ดูฮะว่าติดกับกระบะหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเคสแข็งเหมือนกันฮะอันนี้ก็ กดปุ๊บก็กางง่ายดี เดี๋ยวนี้ คนนิยมแบบนี้เยอะเพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วก็เก็บง่ายกางง่าย เพราะว่าเวลาเราเดิน ไปแคมปิ้งเนี่ยมันเสียเวลากางเต็นท์อะไรเงี้ยอีกมาแบบนี้ง่าย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ on ground ที่เป็นแบบว่า ขั้น ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ห <laughs> มายถึงว่า อันนี้จะเป็นแบรนด์จี๊ปแบบโหอันนี้แบบอลังมาก อันนี้แบบว่า สายขนครับสายขนเวลากางทีนี่น่าจะหลายชั่วโมง <laughs> โอ้ยอลังอยู่อะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินถ่ายไปรอบๆงานนะว่าเขามี แบบไหนอะไรบ้างโหนี้ เต็นท์นี้ไม่ใช่แบบว่าจะมากางแบบไก่กาไม่ได้นะต้องสวยด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นเต็นท์ top roof เป็นแบบ soft ครับเป็นแบบผ้า ก็จะมีหลากหลายแบบครับ นี่ก็จะเป็นเคสแข็งถ้าเคสแข็งนี่จะกางง่ายฮะ ปลดล็อกปุ๊บมันก็เด้งออกมาเลย เนี่ยอันนี้ราคา 33,600 จาก 56,000 โหลดลงมาเยอะเลยนะอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยโป่งด้วยอันเนี้ย อันนี้ก็นอนได้3คนสบายๆเลย2คนนี่อย่างกว้าง อันนี้เป็นตะข่ายเก็บสัมภาระได้อีก อันนี้ก็ราคาดีนะ 30,000 กว่า อย่างนี้ก็เป็นเคสแข็งเหมือนกันแต่เป็นอีกแบบทรงหนึ่ง มีหลากหลายทรงอ่ะอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ราคา 32,175 บาทโหจาก 42,900 ลดลงมา10,000 กว่าบาท อันนี้ก็ โป่งเลย นี่ก็โป่งเผื่อ ผมพยายามถ่ายมาเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นไปกับพร้อมกันไปกับผมเลยเนี่ย รุ่นนี้ก็สวยมีเยอะเลยฮะอันนี้โอ้นี่มีแบบไอ ตัวคานเสริมทำเป็นระเบียง ขึ้นมาอีก ก็ทำให้แข็งแรง กันน้ำค้างกันอะไรเงี้ยเพราะว่าตามอุทยานนี่น้ำค้างแรง นี่เราก็จะมาดูมันไม่ใช่มีเพียงแค่เต็นท์ฮะมีอุปกรณ์หลากหลายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ แช่ เก็บความเย็นนะฮะ เนี่ยฮะเขาก็นำมาลดราคาสวยๆอย่างนั้นเลยฮะ อันนี้ราคาก็299โอ้นี่เคแล้วเนี่ยฮะเป็นแบบกระเป๋าเก็บความเย็นเนี่ยหิ้วได้ดีไปอยู่กลางป่ากลางอะไรก็ตักน้ำได้อีกนะ นี่ก็เป็น cooler box โอ้นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวโชว์ อันนี้ก็ใส่ได้เยอะอยู่นะ เนี่ยฮะ 2,475 25 ลิตร 45 ลิตร 3,150 บาทโหตัวนี้ยังเท่อะ ตัวนี้ยังเท่ของมันต้องมีนะเพื่อนๆนะ <laughs> ถ้ามาระดับนี้แล้วมันต้องมีอ่ะ โหแค่ cooler box นี้ก็อย่างเท่อะโหนี้ใส่ได้เพียบเลย นี่ 2,690 บาทมีหลากหลายสีให้เลือกฮะ เนี่ยฮะ เราไป ตามอุทยานแล้วเราก็ใส่เครื่องดื่ม สบายเลยเย็นอันนี้ก็ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่า อยู่ที่ขนาดนะเนี่ยมีหลากหลายเลยฮะ 2,000 กว่า 3,000 กว่า ราคานี้ก็ไม่แรง ครับนี่ก็มีกระเป๋าเดินทางมาลดราคาอีก มีหลากหลายครับอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ แบบ on ground นี่ก็ 3,500 โหนี้ก็ 3,500 ใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนี้จะมากางเต็นท์ไก่กาไม่ได้มันต้องสวยด้วยฮะต้องสวยด้วยโอ้โหอันนี้มีระเบียง อันนี้มีระเบียง เนี่ยฮะ 3,500 ราคาไม่แพงฮะ 3,500 เมื่อก่อนนี้ 3,500 ได้เล็กนะอันนี้โหได้ใหญ่อะ ได้ใหญ่ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่า สายขน สายขน ข้างในนี่กว้างอยู่อันนี้ 6,500 ฮะเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างนี้เต็นท์ auto เต็นท์ auto จริงหรือเปล่า ตัวนี้สวยอยู่นะ นี่สวย เนี่ยเดี๋ยว เขตตามอุทยานเนี่ยจะมีเต็นท์สวยๆวิโชว์กันเพียบอ่ะนี่ผม ถ่ายให้ดูข้างใน โหนี่กว้างนะสูงด้วย อันนี้สูงสูงโห เนี่ยเพื่อนๆดู ภายในห้องนอน กว้างนะอันนี้นอนได้โห น่าจะแบบ4คน สบายสบายพ่อแม่ลูก โหนี่สวยอะ สีนี้สวยนะแบบงานเหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น เนี่ยเดี๋ยวผมก็แพนดูไปเรื่อยๆว่าเขามีอันนี้เต็นท์เขาเยอะ อันนี้ 5,500 5,500 โอ้โหอันนี้ก็สวยอยู่ ราคาไม่แพงนะเนี่ยก็มันลดราคา เนี่ยเต็นท์ใหญ่ๆ 5,500ตัวนี้ก็สวย โป่งเลย เนี่ย ดูโอ้นี่มีเตียงลมด้วยเตียงลมน่าจะต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่า เนี่ยข้างในโป่งมาก ข้างในโป่งยืนได้สบายเลย นี่เตียงลมเท่าไหร่เนี่ย 1,990 โหได้เตียงลมไปนอนนี่ไม่ปวดหลัง เยี่ยมเลย <laughs> เหมือนนอนอยู่โรงแรมเลยอย่างเงี้ย โป่งด้วย เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งกระเป๋าเนี่ยฮะ มีเก้าอี้สนาม เตียงสนามอันนี้ก็น่าจะราคาย่อมเยาอันนี้เป็นแบบว่าตัวเริ่มต้นคนหนึ่ง <laughs> เมื่อก่อนนี้ก็ตัวเริ่มต้นเงี้ย พอเริ่ม เข้าวงการนี้ก็ต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยนี่เสื้อผ้าเขาลดราคา 30% เนี่ยมีเสื้อผ้ามีอุปกรณ์ต่างๆสายแคมป์ เนี่ยมีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงมีทั้งเป้ มีทั้งกระเป๋าคาดอกอะไรเงี้ย สวยงาม เนี่ย มีชุด มีเสื้อเนี่ยฮะทางด้านนี้ก็เป็น เต็นท์ เล็กลงมาหน่อย เนี่ย เนี่ย tent เริ่มชุดเริ่มต้นก็ต้องแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวพอเข้าวงการไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะงอกเอง เดี๋ยวมันจะงอกเอง โอ้อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นอันนี้ก็มีระเบียงข้างหน้าอันนี้ก็สวยอยู่นะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ นี่ก็ น่าจะกว้างดี โปร่งดีเดี๋ยวผมดูได้มีราคาบอกไหม ราคาเท่าไหร่โอ้ 6,500 900 6,500 อันนี้เท่าไหร่ 4,900 4,995 อันนี้ก็แบบ สายดำครับสายดำ เนี่ยในผมก็ดูได้ว่ามีเยอะมาก เต็นท์แต่ละ รูปแต่ละแบบนี่ โอ้ มีให้เราเลือกนี่เลือกไม่ถูกอ่ะ <laughs> ถ้าเข้ามาตรงนี้นี่เลือกไม่ถูกอันนี้ 7,500 ใหญ่ใหญ่อยู่กันอันนี้ นี่ใหญ่ 7,500 มีหลากหลายอ่ะ 4,000 5,000 6,000 7,000 อันนี้เท่าไหร่นี่ 5,500 นี่ 5,500 โอ้อันนี้แบบ ที่นอนลมนี่น่าจะต้องซื้อต่างหาก อ๋อข้างในนี่ยังมีแบบพื้นที่แบบว่า กว้างอยู่นะอันนี้เตียงแล้วยังมีพื้นที่ให้เราได้วางของวางอะไรอีก เนี่ยกว้างอยู่ 5,500 อันนี้เต็นท์สวยๆอ่ะ อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่อันนี้ 4,000 ถูกนะ 4,000 4,000 ถูกอ่ะ โห ใหญ่อ่ะอันเนี้ย 4,000 แต่ไม่ได้ของข้างในนะ <laughs> แต่ไม่ได้ของข้างในนะของข้างใน 4,000 นี่โหคุ้มเลย <laughs> อันนี้มี2ห้องอ่ะ 4,000 ได้2ห้องอันนี้คุ้มนะเนี่ย เนี่ยเฉพาะของข้างในก็คุ้มแล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนี้อีกอันนึงอันนี้ก็เป็นแบบ สาย dark สาย dark เนี่ยเต็นท์นี่เข้ามานี่ หลากหลาย เลือกไม่ถูก อันนี้ก็จะเป็นแบบเก้าอี้สนาม 890 นี่ก็มี โต๊ะสนาม 800 ฮะมีหลากหลาย มีให้เลือก ถ้าสายแคมป์แล้วมันต้องมีนะมีเก้าอี้มีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมีเครื่องครัว มี cooler box เงี้ย ทำครัว แค่นี้อันนี้ฮะอันนี้แบรนด์ K2 อันนี้ K2 นี่ผมยอมรับเลยว่าเขาทนถึก อันนี้น่าจะนี่เป็นแบรนด์ไทยฮะทนถึกจริงเพราะผม เคยไม่ได้เคยใช้อันนี้หรอกแต่ว่าเพื่อนๆเขาใช้แบรนด์นี้หมด เจอพายุนี่เอาอยู่อ่ะ ของผมนี่พังราบแต่ K2 เพื่อนๆรอบๆนี่โอ้ยังอยู่ อันนี้ก็เป็นร้านเนี่ยฮะอ๋อนี่อยู่ที่ตรง เซียนี่ก็มีอ๋อ เนี่ยเพื่อนๆถ้าพลาดงานนี้ไปไม่เป็นไรครับ มาที่เซียนี่เขาก็เนี่ยพอร้านเขาอยู่ตรงที่เซียอยู่แล้ว
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง iPok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Follow me ช่องไอปอมีความสุข กับทุกคลิปใหม่ Follow me ช่องไอปอมีความสุข กับทุกคลิปใหม่